สวัสดีค่ะ
หยิบแผ่นทองนำไปเขียนชื่อนามสกุลที่โต๊ะด้านซ้ายมือของคณะศรัทธา
วันนี้วันมหาสงกรานต์นะคะ 13 เมษายน
ด้านขวามือของกองบุญนะโยมนะ 100 บาทโยม
2568 ค่ะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกจะพาทุกคนมาชมที่นี่เลยค่ะที่นี่ก็คือ
โยมขันน้ำสรงน้ำพระ
วัดหลวงพ่อพุทธชินราชของเรานั่นเองค่ะ
ด้านหน้าวิหารนะโยมนะ
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่และมีความสวยงามมากที่สุดใน
หยิ บขันน้ำนะโยมขวามือเลย
เมืองไทยเราเลยค่ะหรือว่าที่สุดในโลกของเรานั่นเองค่ะ
กองบุญหล่อพระสร้างพระแผ่นทองแผ่นละ 100 บาทหยิบแผ่นทองโยมซ้ายมือของญาติโยม
ช่วงนี้นะคะ ช่วงวันมหาสงกรานต์ช่วงสงกรานต์นะคะด้านหน้า วัดหลวงพ่อพุทธชินราชก็จะมีการนี่ค่ะ เขาเรียกว่า
ชื่อนามสกุลที่หล่อพระสร้าง
ทำบุญน้ำอบสงพระพุทธชินราชจำลองนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งเราสามารถจะไปทำบุญตรงนั้นแล้วก็นำน้ำนะคะ
ขนาด 29 นิ้วจำนวน 9องค์ การหล่อ
มา เขาเรียกว่ามาส่งน้ำพระตรงนี้ได้เลยทุกคน
ด้วยทาง
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทำบุญน้ำอบกันนะคะ เพื่อส่งน้ำ
เรียกความศรัทธาญาติโยม
พระพุทธชินราชจำลองฝั่งนู้นค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะ
โยมหยิบแผ่นทองไปที่โต๊ะนะจ๊ะ
นี่เลยค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆเงินเงินทองทองมีเยอะแยะมากมายสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ
100 บาท ครอบครัวละ 100 บาทไปใส่ตู้ได้เลยจ้า
ทุกคนเดี๋ยวทำคนเดียวนี่สามารถ
ใส่ตู้บุญได้เลยนะโยมพี่นะ
เขาเรียกว่า เฮงๆรวยๆกันอยู่กันทั้งคนที่ดูทั้งหมดได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปทำบุญกันค่ะ
ที่ก่อร่างสร้างกุศลเป็นเจ้าภาพ หล่อพระสร้างพระพุทธชินราชกับทางวัดมีกองทุนละร้อยละร้อย ครอบครัวละ100 บาท ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพนิยมหยิบแผ่นทองได้เลยจ้า นำไปเขียนชื่อที่โต๊ะด้านซ้ายมือนะโยมนะของคณะศรัทธา
นี่ค่ะทุกคนน้ำพระส่งน้ำพระนะคะเราก็จะมารับตรงนี้แล้วก็จะมีการร่วมทำบุญส่งน้ำพระตามกำลังศรัทธาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราหยิบจากตรงนี้ไปเลยค่ะ
ตามแต่ศรัทธาบูชาขันน้ำสรงน้ำพระได้เลย นิยมทำบุญ 100แล้ว อธิษฐานใส่ตู้แล้วหยิบแผ่นทองบนพานนำไปเขียนชื่อนามสกุลที่โต๊ะด้านซ้ายนะโยมนะ
นี่เลยทุกคนมาดูใกล้ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปร่วม
ฝากญาติฝากโยมด้วยร่วมบุญด้วยกันเจ้าภาพ
ส่งน้ำพระพุทธชินราชจำลองด้วยกันนะคะทุกคน
หล่อพระสร้างพระยังรออยู่จ้า
บุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ทุกคนอธิษฐานตามได้เลยค่ะแล้วแต่ทุกคนจะต้องการเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
แต่ตอนนี้กองบุญก่อพระเจดีย์ทรายว่างนะโยม ทำบุญตามแต่ศรัทธานี่ขนทรายเข้าวัด
ร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดปีตลอดไปทุกอย่างค่ะทุกคนสามารถตามเราไปได้เลยค่ะมาเลยค่ะ
เพื่อนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์ ภายในวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะจ๊ะ
ไปเลยค่ะทุกคน
กองทุนก่อพระเจดีย์ทรายว่างนะโยมตามแต่ศรัทธาได้เลยจ้า
เตรียมตัวอธิษฐานได้เลยทุกคนใครอยากจะได้อะไรสิ่งไหนนะคะเตรียมตัวอธิษฐานได้เลยทุกคนมาแล้วค่ะทุกคนลงแล้ว นี่ค่ะทุกคน เตรียมตัวอธิษฐานกันได้เลย นะคะ นี่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นการส่งน้ำพระพุทธชินราชจำลองนั่นเองทุกคน นี่เราจะได้บุญไปร่วมกันทุกคนนะคะ ทุกคนทุกคนจะได้บุญร่วมกันทุกคนนะคะ มาแล้วค่ะสาธุขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัว และทุกคนที่ได้มาร่วมส่งพระในครั้งนี้กับผู้ที่ชมอยู่ใน Facebook
ขอศรัทธาญาติโยมที่ไหนจะร่วมบุญร่วมกุศลจ้า
ใน TikTok ใน Instagram
ฝากคณะศรัทธาบรรดาญาติโยมด้วยนะ
ใน ทุกๆที่นะคะ ที่ได้ร่วมชมในคลิปนี้นะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านและครอบครัวนะคะ
กองบุญหล่อพระสร้างพระวันนี้ว่างก็โยม
ขอให้ท่านได้ขอแต่ตามสิ่งที่ท่านต้องการทุกสิ่งทุกประการนะคะ
กองทุนละร้อยละร้อยครอบครัวละ 100 บาท
สาธุค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน
ครอบครัวไหนครอบครัวใดจะรับเป็นเจ้าภาพ
เรามาสรงน้ำพระร่วมกันค่ะ และสามารถขออธิษฐานต่างๆได้เลยนะคะ
หล่อพระสร้างพระพุทธชินราชจำลอง
สาธุค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำนี่ค่ะ น้ำอันเนี้ยไปคืนเขาก่อนค่ะทุกคน ไปคืนก่อน และตรงนี้แหละค่ะ ก็เป็นสถานที่เขาเรียกว่าเชิญทำบุญน้ำอบสรงน้ำพระพุทธชินราชจำลอง ด้านหน้าวัดหลวงพ่อพุทธชินราชของเรานะคะ ท่านสามารถทำได้ตามจิตศรัทธาเลยค่ะ มีน้อยทำน้อย มีมากทำมากค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ฝากกดติดตามพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณของเราด้วยนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราตั้งอยู่ที่สี่แยกวัดคูหาสวรรค์ค่ะ อยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพุทธชินราชแค่เพียง 500 เมตรเท่านั้น ทุกคน ถือว่าน้อยมากๆ ทุกคน แบบว่าระยะทางใกล้กันมากๆ เลยค่ะ เราอยู่บริเวณสี่แยกวัดคูนะคะ หรือสี่แยกที่เรียกว่าสี่แยกที่มีกำแพงเมืองใหญ่ๆ และมีหมวกใบใหญ่อยู่บนกำแพงเมืองนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ และขอให้ทุกคนสุขสันต์แข็งแรงสุขภาพ